วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการ Train the Trainer หลักสูตรฝึกปฏิบัติการและประเมินทักษะอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมรุ่นที่สอง โดยนับตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมาเป็นระยะเวลารวมทั้งสิ้น แปด เดือน ที่มีการ Upskills และ Reskills คณาจารย์ในโครงการอย่างเข้มข้น ในเรื่องทักษะการเป็นวิทยากรกระบวนการ ทักษะการสื่อสารของนักเล่าเรื่อง จิตวิทยาและภาษาสมองเพื่อการจัดกระบวนการการเรียนรู้ กระบวนการโค้ช กระบวนการคิดเชิงออกแบบเพื่อสร้างนวัตกรรม และการจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม บนพื้นฐานเครื่องมือ ห้า ชิ้น แบบมุ่งเป้าที่ Student Based Outcome เป็นผลให้คณาจารย์ผู้ผ่านการอบรมมีทั้ง Mindset Skill Set และ Tool Set แบบวิศวกรสังคม เช่น มีกรอบความคิดที่เติบโตที่เห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทาย ยอมรับความเห็นต่าง แยกแยะข้อเท็จจริงออกจากอารมณ์ความรู้สึก เพื่อการตัดสินใจด้วยหลักเหตุผล ที่ผ่านการสืบเสาะหาข้อมูลหลากหลายมิติอย่างเข้าอกเข้าใจผู้คน และบริบทแวดล้อม เพื่อวิเคราะห์และประเมินผลได้อย่างเหมาะสม รู้จักการทำงานเป็นทีม คิดวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ สามารถประยุกต์ใช้เครื่องมือ ห้า ชิ้นของวิศวกรสังคม และอุปกรณ์การ์ดอีก สอง ชุด ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อบ่มเพาะ soft skill สำคัญสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างแท้จริง การอบรม Train the Trainer หลักสูตรฝึกปฏิบัติการและประเมินทักษะอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม จึงเป็นการสร้างคณาจารย์ผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่มีเป้าหมาย เพื่อให้สามารถบ่มเพาะนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นบัณฑิตนักคิดนักสื่อสารและนักประสาน และนักสร้างนวัตกรรม ที่มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง และเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัยต่อไป